สวัสดีครับ ผมได Panda Planner นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่บุคลิกแบบ Executive หรือผู้บริหารนะครับสำหรับคนที่ทำตัว Myers-Briggs Type Indicator Test ได้เป็น ESTJ นะครับ ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้ทำตัว test นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สำหรับตัวอักษรแต่ละตัวของ Executive นั้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยตัวแรกตัว E นะครับ เป็น Extraversion หรือ Extrovert ครับ ก็จะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะครับ ชอบทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็เป็นคนชอบสื่อสารกับผู้อื่นเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี energy นะครับ เมื่อได้อยู่ในกลุ่มคน ส่วนถัดมาตัว S นะครับ จะเป็น sensing ก็คือสนใจในรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะเชื่อถือข้อมูลที่ได้รับจากการเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงนะครับ ส่วนถัดมาตัว T ครับ ก็คือ thinking อันนี้ก็จะเป็นการตัดสินใจที่มักจะใช้ข้อมูลแล้วก็คิดเชิงตรรกะวิเคราะห์นะครับ ใช้ความรู้สึกน้อยมากครับ ส่วนใหญ่จะใช้เหตุผลมากกว่า แล้วก็สุดท้ายนะครับตัว J judging นะครับ ก็จะเป็นคนที่ชอบวางแผนนะครับ มีความเป็นระเบียบ แล้วก็ต้องการความแน่นอนความชัดเจนนะครับ แล้วก็ชอบที่จะทำงานทำสิ่งต่างๆเนี่ยให้เสร็จตามแผนที่ได้วางไว้นะครับ ซึ่งส่วนผสมของ ESTJ นะครับสำหรับผู้บริหารเนี่ยโดยรวมแล้ว Main Character ก็จะเป็นคนที่มักจะโดดเด่นแล้วก็เป็นผู้นำนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้นำที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นต่อหน้าที่ของตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นคนที่ชอบวางแผนนะครับ แล้วก็มักจะทำสิ่งต่างๆเนี่ยในองค์กรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคนที่มีความชอบความยุติธรรมนะครับ ความซื่อตรง แล้วก็ไม่ชอบการคดโกงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคนที่ชอบความชัดเจน มีความเป็นระเบียบนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือเนื่องจากการที่เป็นคนที่เข้มงวดนะครับ มักจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีเข้ามาทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะปรับปรุงนะครับสำหรับคนที่เป็น Executive นะครับ เมื่อเรารู้จักตัวตนของผู้บริหารแล้วนะครับ มันจะมีจุดสังเกตจุดด้อยบางจุดนะครับ ที่สามารถนำมาปรับปรุงได้นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดใจต่อมุมมองแล้วก็ความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ เนื่องจากว่า Executive เนี่ยมักจะเป็นคนที่ เน้นในเรื่องของเหตุผลตรรกะต่างๆ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมากจนเกินไปจนละเลยความรู้สึกนะครับของคนอื่น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ความรู้สึกของผู้อื่น หรือความต้องการของผู้อื่นเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาก็ควรที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีความยืดหยุ่นบ้าง แล้วก็ควรจะมีการปล่อยวางสิ่งต่างๆบ้างนะครับ เพราะว่าการที่ Executive เนี่ยมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งครัดนะครับ ถือว่ากฎระเบียบหรือสิ่งต่างๆเนี่ย ที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยมักจะต้อง ดีงามก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ย ทำตามหน้าที่ของตัวเองนะครับ แล้วก็ทำตามระเบียบ ของ กฎหมู่นะครับ หรือว่าตามกฎหมายนี่แหละครับ ก็คือกฎพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้สังคมน่าอยู่ อันนี้คือแนวคิดของเขา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในบางครั้งบางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความยืดหยุ่นหรือว่าปล่อยวางไว้บ้างครับ ส่วนถัดมาก็ควรที่จะยอมรับต่อการเปลี่ยนแปลงโดยการที่เราเนี่ย พยายามเรียนรู้ ยอมรับสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆนะครับ มากกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันที่มันเป็นรูทีนหรือสิ่งที่เราเคยรู้แล้ว เราคิดว่าสิ่งที่เราเคยรู้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ถัดมาก็ควรที่จะฝึกฝนทักษะในการฟังนะครับ เนื่องจากการที่เราเนี่ยชอบนำแล้วก็ชอบทำให้ดูเนี่ยจนบางครั้งเนี่ยเรามุ่งมั่นกับการทำเนี่ยจนมากเกินไป จนที่เราไม่ได้ฝึกทักษะในการฟังความรู้สึกของคนอื่น เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเรียนรู้เรื่องของ ทักษะการฟังนะครับ ซึ่งทักษะการฟังเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าเรานั่งฟังเฉยๆให้เขาพูดให้จบ แต่ว่าเราต้องคิดตามนะครับ แล้วก็พยายามเข้าให้ถึงจุดที่ผู้พูดเนี่ยเขาอยากจะบอกเราหรือว่าวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยว่าผู้พูดเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยพัฒนาตัวเราเนี่ยให้เข้าใจความเป็นผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็ หมั่นเรียนรู้ความผิดพลาดนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็เมื่อเราเรียนรู้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ไม่อยากจะเกิดปัญหาซ้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะหมั่นเรียนรู้เรื่อง ความที่เราผิดพลาดนะครับ หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อมาพัฒนาตัวเราเองไม่ให้ผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนา ตัวเราเองสำหรับ Executive ครับ ถัดมานะครับจะเป็นอาชีพที่เหมาะสมนะครับสำหรับ Executive ซึ่ง Executive เนี่ยมักจะ สามารถทำงานได้หลากหลายประเภทหลายอาชีพนะครับ ซึ่งลักษณะที่เป็นจุดเด่นนะครับ ก็คือเขาจะมีความเป็นผู้นำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานไหนก็ตามที่เกี่ยวกับ การที่ มีความเป็นผู้นำเนี่ยอยู่ในนั้นเนี่ย เขาจะทำงานได้ดีนะครับ รวมทั้งเป็นงานที่มีการมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ ด้วยวิธีการที่เป็นระบบเป็นระเบียบนะครับ ตามกฎต่างๆ ซึ่งงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็นผู้จัดการนะครับ หรือเป็นผู้บริหารนะครับ แน่นอนอันนี้ก็คือต้องอาศัยความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างสูงนะครับ ในการที่จะนำทีมงานนำองค์กรนะครับ ไปสู่เป้าหมาย หรือแม้จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีและการเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ต้องการ ความเป็นระบบสูงนะครับ แล้วก็ต้องทำงานตามกฎตามระเบียบเช่นเดียวกัน ถัดมาก็จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านของกฎหมายนะครับ หรือจะเป็นด้านการปกครอง การทหาร นะครับ เพราะว่าเหล่านี้ก็ต้องทำงานตามกฎตามระเบียบนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นอาจารย์นะครับ ที่คอยสั่งสอนลูกศิษย์นักเรียนนะครับ ให้ อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบนะครับ ซึ่ง อาชีพเหล่านี้ก็จะเป็นอาชีพที่เหมาะสมนะครับสำหรับ Executive ในส่วนที่จะเป็นจุดพัฒนาได้นะครับ เพิ่มเติมของ Executive นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ย ก็ อันแรกเลยก็ควรที่จะเรียนรู้การทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นนะครับ คือ ผู้บริหารเองเนี่ยครับ หรือ Executive เนี่ย มีความเป็นผู้นำสูงมากก็จริงนะครับ แต่ว่าในบางครั้งนะครับ เขาก็อาจจะ นำทีม เล็กๆได้ แต่การนำทีมใหญ่ๆ หรือทีมที่มีความขัดแย้ง ทางความคิดเนี่ยอยู่ภายใน ที่ค่อนข้างมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดท้าทายที่ ผู้นำเองเนี่ยครับ อาจจะต้องเรียนรู้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น อาจจะไม่ใช่ใช้ความเป็นตัวเองที่มองว่าเราต้องทำงานตามกรอบตามระเบียบตามกฎต่างๆเนี่ยให้ได้อย่างเคร่งครัด ซึ่งเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้ามันไม่ได้คอขาดบาดตายหรือว่าไม่ได้เป็นการไป โกงหรือเป็นการไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันก็ควรจะมีความยืดหยุ่นนะครับในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งหากผู้บริหารนะครับหรือ Executive เนี่ยเรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้นเนี่ยครับเขาก็จะสามารถทวีคูณความสามารถของเขาเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จในงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าเราทำงานเพียงคนเดียว มันแน่นอนว่ามันทำงานไม่ได้ หรือถ้าเราเนี่ยทำงานร่วมกับผู้อื่น แต่ผู้อื่นเนี่ยทำงานให้เราได้ไม่เต็มที่ งานมันก็จะไม่คืบหน้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น หัด ใช้คนอื่นนะครับ ในจุดที่เหมาะสม แล้วก็ใช้ตัวเราเองเนี่ยในจุดที่เหมาะสม งานก็จะออกมาได้ดีนะครับ ส่วนที่จะปรับปรุงได้อีกนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่พยายามทบทวนตัวเราเองนะครับ ประเมินความสามารถทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบของเราเอง เพื่อที่จะต่อยอดสิ่งที่เป็นแง่บวกของเราเนี่ยให้เก่งยิ่งขึ้นให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คอย ปรับปรุงนะครับ จุดที่เป็นข้อ ลบของเราเนี่ยให้ มันแย่น้อยลงนะครับ จนกระทั่งมันอาจจะ เข้าใกล้การที่เราจะไม่มีแง่ลบ ซึ่งอันนี้อาจจะยากหน่อย แต่ขอให้เราเนี่ยหมั่นทบทวนนะครับ แล้วก็ประเมินความสามารถของเราอยู่อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญในโลกปัจจุบันนะครับ ที่ต้องใส่ข้อความนี้มานะครับ เนื่องจากว่าผู้บริหารเองมักจะ ยึดกับระเบียบ แล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งในโลกสมัยนี้การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเทคโนโลยีนะครับ มีเข้ามา ค่อนข้างไวมากนะครับ ตัวเราเองเนี่ยหรือหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังตามไม่ทันเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้บริหารหรือ Executive นะครับ รู้จักปรับตัวนะครับ ต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พยายามพัฒนาทักษะในการนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาใช้งานเนี่ยจะช่วยต่อยอดนะครับ มากกว่าทวีคูณของงานแน่นอน เพราะการใช้เทคโนโลยีให้เป็นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้ง ต้นทุนต่างๆนะครับ ให้มันใช้ได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ผลงานเนี่ยออกมาเท่าเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมมากด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นควรที่จะเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีในการทำงานนะครับ ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีตอนนี้มีหลากหลายมากนะครับ ที่ สามารถช่วยเราทำงานได้ไม่ว่าจะเป็น AI ChatGPT นะครับ หรือว่าจะเป็น เรื่องต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้กันได้ครับ ถัดมานะครับในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์แรกก็จะเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่รักนะครับ ในส่วนที่ตัวเราเองเนี่ยเป็น Executive เราควรที่จะทำอย่างไรนะครับ ก็ข้อแรกเลยเราควรที่จะฟังแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของคู่รักเรานะครับ ไม่ว่า ความจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความกังวลต่างๆที่คู่รักเรามีนะครับ ซึ่งที่ต้องเขียนข้อนี้มาเนี่ย เพราะว่า Executive เนี่ยมักจะเป็นคนที่ใช้ตรรกะในการตัดสินใจ แล้วก็ไม่ค่อยลงรายละเอียดในเรื่องของความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นที่จะฝึกเรื่องพวกนี้ไว้มากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าคู่รักของเราเนี่ยตอนนี้มีอารมณ์ไหนอยู่นะครับ หรือว่ากำลังเผชิญกับเรื่องอะไรอยู่ รวมทั้งเราควรที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความคาดหวังของตัวเราเอง ให้คนรักของเราเนี่ยรู้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ควรที่จะปรับตัว พร้อมนะครับ ต่อการปรับตัวต่อสิ่งที่ จะเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าความเห็นของคู่รักเนี่ยที่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อันนี้เราต้องพร้อมที่จะเข้าใจเขานะครับ ว่าเขาอาจจะมีการชอบอิสระชอบการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าเราเองเนี่ยไม่พร้อมเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ได้นะครับ รวมทั้งคู่ของเราเองเนี่ยก็อาจจะไม่มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่ถ้าหากเราเนี่ย มีคู่นะครับที่เป็น Executive เราควรจะทำยังไงนะครับ อันแรกเลยก็ควรที่จะเข้าใจ นะครับ ว่า Executive เนี่ยชอบความเรียบร้อย ชอบกฎระเบียบ แล้วก็ชอบอะไรที่มันเป็นแบบแผนนะครับ เพราะนั้นควรที่เข้าใจนะครับ แล้วก็ เรื่องต่างๆเนี่ยถ้าเรายอมได้เราก็ยอมนะครับ สนับสนุนวิธีการของเขานะครับ ว่าการวางแผนของเขาเนี่ยก็มีข้อดี ซึ่งเราควรที่จะเข้าใจในเรื่องนี้มากๆนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็ควรจะแสดงความรู้สึกแล้วก็ความต้องการของเราเองเช่นเดียวกัน คืออันนี้เนี่ย จะ ทำให้ Executive เนี่ยครับ ซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ เรื่องการรับรู้ความรู้สึกเนี่ย เขาก็จะไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะแสดงความรู้สึกของเราเนี่ยให้เขารับรู้ ให้เขารับทราบ ให้เขาได้ปรับตัวกับเราไปด้วย ให้เขาได้รู้ว่าเราเป็นแบบไหน เพื่อที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยซึ่งเป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือ อยากจะ นำเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องคู่รักนี่ก็เช่นเดียวกัน เขาก็อยากจะนำความรักของทั้งเราทั้งสองคนเนี่ยครับ ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อมีเรื่องต่างๆที่ต้องตัดสินใจร่วมกันนะครับ อันนี้เนี่ย เราไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็น หน้าที่ของเขาเพียงคนเดียว เราควรที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ เป็นส่วนหนึ่งในการให้ความเห็น แม้แต่ความเห็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ควรจะให้นะครับ เนื่องจากว่าการที่ เราเองเนี่ยครับไม่ให้ความเห็นอะไรเลย หนึ่งเลยเขาจะรู้สึกว่าเรื่อง ที่กำลังตัดสินใจร่วมกันเนี่ย เขา จะมองว่าเรามองไม่เห็นความสำคัญด้วยหรือเปล่า กับอีกมุมนึงครับ ถ้าเขาตัดสินใจแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดความทุกข์ของเรา ซึ่งมันก็จะทำให้สุดท้ายแล้วความทุกข์เนี่ยมันก็จะตกอยู่กับคนทั้งสองคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะครับ อันนี้เนี่ยก็แน่นอนครับ คนที่เป็น Executive ต้องทำเลยคือฟังความเห็นนะครับ ความรู้สึกนะครับ เรียนรู้ความรู้สึกจากเพื่อนๆเนี่ย ให้มากๆนะครับ เราควรที่จะเข้าใจในมุมต่างๆ เกี่ยวกับความรู้สึกของเพื่อนๆ แล้วก็ต้องพร้อมต่อการปรับตัวต่อสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ความเห็นของเพื่อนที่มันจะหลากหลายมากนะครับ ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบความหลากหลายทางความคิดมากนัก หรือว่าชอบอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นกฎเป็นไม่ใช่เป็นกฎระเบียบนะครับ เราควรที่จะปรับตัวตรงนี้มากๆด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็หากเพื่อนเรานะครับเป็น Executive เนี่ยเราจะทำยังไง อันนี้อันแรกเลย เราควรที่จะเป็นคนที่ น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือในที่นี้ก็คือเมื่อเราพูดอะไรแล้วเราต้องทำให้ได้ เพราะว่าถ้าเราพูดแต่ทำไม่ได้เนี่ย หรือว่าไม่ได้ทำหรือว่าไปทำอีกแบบ ซึ่งเป็นสิ่งตรงกันข้ามกันเนี่ย มันจะหมดความไว้วางใจ เพื่อนเราเองจะมองเราว่าเราเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ไม่น่าคบหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ คิดก่อนว่าเราจะพูดอะไร และเราสามารถทำสิ่งต่างๆที่เราพูดนั้นได้ไหมนะครับ ส่วนถัดมาครับก็ควรที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน เพื่อนของเราเนี่ยให้บรรลุเป้าหมาย เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันในการช่วยเขา เพราะว่าตัว Executive เองเนี่ยเขา จะค่อนข้างมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็หากตัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานหรือทำสิ่งต่างๆได้ตามเป้าหมาย เขาเหมือนรู้สึกว่ามันจะเฟลแล้วก็จะเฟลหนักมาก เพราะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้เราก็ควรจะช่วยนะครับในฐานะที่เป็นเพื่อน ส่วนสุดท้ายก็ควรที่จะเข้าใจ อันนี้ควรจะเข้าใจในความเจ้ากี้เจ้าการเจ้าระเบียบนะครับ แล้วก็ควรที่จะปรับมุมมองตัวเราเองเนี่ยมองหาข้อดีนะครับในความเจ้าระเบียบเนี่ย ว่า มันเป็นสิ่งดีที่ทำให้ โลกของเราเนี่ยมันน่าอยู่สังคมมันน่าอยู่นะครับ ถ้าเราไม่เป็นระเบียบเลยเนี่ยมันก็ จะทำให้ เกิดปัญหาอะไรต่างๆในสังคมขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นความเจ้าระเบียบหรือความชอบในเรื่อง เกี่ยวกับกฎระเบียบกฎหมายต่างๆเนี่ยมันก็คือมีทั้งแง่ดีที่เราก็ควรจะมองในข้อนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าเราเป็น Executive เนี่ย อันดับแรกเลยคือเราควรที่จะรับรู้นะครับ แล้วก็รับฟังความคิดเห็น รวมทั้งเข้าให้ถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยคิดอย่างไรในเรื่องต่างๆ ถึงบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยในความคิด แต่เราก็ไม่ต้องพูด อะไรมากมาย เราก็รับฟังแล้วก็รับรู้ความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับตัวเนี่ยเข้าหากันกับคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยในเรื่องต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ถัดมาก็ควรที่จะ สอบถามหรือว่าใส่ใจสนใจในชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์ต่างๆของคุณพ่อคุณแม่เรานะครับ เพื่อที่ว่าจะได้นำมาต่อยอดในชีวิตของเรา ให้เป็นการเปิดมุมมองนะครับ ถึงคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Executive Type แบบเดียวกับเรา แต่ว่าอาจจะเป็น Type อื่นก็ตาม การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ มันก็จะเติมเต็มนะครับ ความชอบของเราเอง ความเป็นตัวเราเนี่ย ในส่วนที่ Executive เป็นคือชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์หรือมุมมองที่แตกต่างออกไปเนี่ย จากคุณพ่อคุณแม่เราเองได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เราควรที่จะแสดงความรู้สึกและก็ความคิดของเราเองนะครับ ว่าเราเนี่ยมีความคิดความรู้สึกต่อเรื่องต่างๆอย่างไรนะครับ ความเป็นกฎระเบียบที่เราชอบ มากๆนั้นเนี่ย ก็ลองเปิดฟังความคิดเห็นคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าในมุมมองต่างๆ เรื่องต่างๆเป็นยังไง เป็นการพูดคุยนะครับ แชร์ประสบการณ์รวมทั้งอาจจะเป็นการปรึกษาในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ที่ตัวเราเองเนี่ยเจอมา เพื่อให้เราเนี่ยได้มีมุมมองมีทางออก ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ กรณีที่ลูกของเรานะครับเป็น Executive นะครับ แน่นอนว่าลูกเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมเลียนแบบนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย Executive หากเขาเห็นว่า เราเนี่ยเป็นผู้นำที่ดี ด้วยการที่เราเนี่ยทำให้ดู ว่าเราเนี่ยน่าเชื่อถือและเรามีความเป็นผู้นำนะครับ ลูกเราเนี่ยก็มักจะเรียนรู้จากเราแล้วก็ทำตามเราได้นะครับ แต่หากเราเนี่ยเป็นคนที่โลเลไม่น่าเชื่อถือผิดคำพูด หรือว่าพูดแล้วเนี่ยแต่ว่าทำไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยลูกเราก็จะไม่เชื่อถือเรานะครับ แล้วก็เขาอาจจะไม่ไว้วางใจเราในการที่จะมาคุยหรือปรึกษาเรื่องต่างๆ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะห่างออกไปมากยิ่งขึ้น นะครับ เรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราเองเนี่ยก็ควรที่จะพูด แล้วก็ทำนะครับ ไม่ใช่พูดก่อนแล้วค่อย มาคิดว่าเราทำไม่ได้ ก็จะไม่ทำอันนั้นไม่ดีนะครับ ส่วนถัดมาเราก็ควรที่จะเข้าใจเขาแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบนะครับ รวมทั้งเป้าหมายที่เขาเนี่ยวางไว้ เราก็ควรจะช่วยเหลือเขาในจุดที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็ในจุดที่ เราคิดว่ามันจะเป็นจุดที่เติมเต็มพัฒนาหรือช่วยต่อยอดให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วหรือมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ควรที่จะมีการหาเวลาอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันไปเที่ยวหรือกินข้าว หรือจะทำอะไรก็ได้ที่ให้มีการอยู่ร่วมกันนะครับ อันนี้ก็ผมเชื่อว่าจริงๆทุกๆครอบครัวนะครับ ก็ควรจะทำแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ครอบครัวที่มีลูกเป็น Executive นะครับ แต่ครอบครัวอื่นๆก็ควรจะทำเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนะครับ บทสรุปของ Executive นะครับ ตัวตนของ Executive เนี่ยมักจะเป็นคนที่ เป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ ของคนในกลุ่มในสังคม มักจะมีความเป็น คนที่เป็นผู้นำเลย ก็จะนำคนในกลุ่มในชุมชนในบริษัทนะครับ แล้วก็จะ นำทำให้ดูเป็นแบบอย่าง แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานหนักนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็มักจะเป็นคนที่ท้าทาย แล้วก็ชอบงานที่ใช้โลจิก ใช้การวิเคราะห์เนี่ย มากๆ แล้วก็มักจะ เป็นคนที่ทำงานยากๆนะครับ หรือซับซ้อนเนี่ยให้มันสำเร็จออกมาได้ แล้วก็เป็นคนที่สรุปความเรื่องต่างๆเนี่ยจากเรื่องที่มันซับซ้อนยากๆเนี่ยให้เข้าใจง่ายเช่นเดียวกัน นะครับ โดยรวมแล้วก็คือจะเป็นคนที่ ชอบ ปฏิบัติตามกฎนะครับ แล้วก็ตามระเบียบต่างๆเนี่ยเพื่อที่ว่า จะทำให้สังคมน่าอยู่เนี่ยเขามองว่ากฎระเบียบเนี่ยจะทำให้สังคมมันน่าอยู่ได้นะครับ แต่ข้อสังเกตหนึ่งก็คือเขาจะเป็นคนที่ต้องการควบคุมสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยความยืดหยุ่นต่ำไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นข้อ ที่ควรจะพัฒนานะครับ ควรจะปรับปรุงให้รู้จักกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยิ่งโลกปัจจุบันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเราได้เรียนรู้นะครับ ก็จะ สามารถเอามาต่อยอดใน งานหรือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้เราใช้เวลาลดลงใช้ต้นทุนต่างๆลดลงนะครับ เพื่อให้เราทำสิ่งต่างๆได้มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเพียงไกด์ไลน์นะครับ ที่ผมพยายามสรุปออกมาแล้วนะครับ จาก Myers-Briggs Test ของคนที่ทำได้ Executive นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนพี่น้องนะครับทุกๆท่าน สำหรับ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนที่จะจบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์นะครับ หรือกดคอมเมนต์นะครับ หาก มีเรื่องที่อยากจะรู้หรืออยากจะพูดคุย ไม่ใช่แค่ Executive นะครับ แต่ว่าเป็น Type อื่นๆ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ รวมทั้งช่วยกด Subscribe นะครับ ให้กับ Channel ของผมนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับ 16 Personality Test หรือ จะเป็นคลิปอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับความรู้รอบตัวต่างๆ ที่ผมจะนำมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลากับทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ